อันนี้วางวางลาย ลงบนงาน ลงบนปืน แล้วก็ ลอง ถมดูน้ำหนัก เวลาเราแกะเราจะได้รู้ว่าช่องไฟ ตรงไหนเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมเราก็แก้ แก้ไปในตัวด้วย ลองเช็คดูคร่าวๆ อันนี้คือเป็นการวางลาย นี่เขียน เป็นลายสมัยคุปตะ ได้จับตัวลายสมัยคุปตะในการผูกลาย ลักษณะการผูกลาย ของสมัยคุปตะ อันนี้สองด้านจะเหมือนกัน แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น ถามว่าทำไมถึงเอาลายสมัยคุปตะ มาเขียนปืนมามาแกะปืน ก็เพราะว่า สมัยคุปตะจะเป็นสมัยที่ เป็นยุคเฟื่องฟูของศิลปะแล้วก็ ศาสนา ซึ่ง มีการปกครองที่ดีสงครามไม่ค่อยมีงานด้านศิลปะจะพัฒนาถึงขีดสุด เป็นรูปแบบส่วนการจัดวางเราต้องมาปรับให้เข้ากับ องค์ประกอบของปืนอีกทีหนึ่งเราแค่อารมณ์เอาอารมณ์ความรู้สึก ของลายสมัยคุปตะมา ลายอินเดียโบราณ สมัยคุปตะ จะเป็นลายลักษณะพันพฤกษา หรือจะเรียกว่า เถากนกก็ได้หรือจะเรียกว่า เถาลายพันพฤกษาก็ได้ เป็นสกุลจ้างกุลช่างสารนาถ จะมีในยุคสมัยคุปตะ ศิลปกรรมในยุคสมัยคุปตะ ก็จะมีหลายสกุลช่างด้วยกันมีการผสมปนเปกัน แต่ละสมัยแต่ละรุ่นมาสืบทอดถ่ายทอดกันมา ก็จะมีถ้ามาจากทาง โรมันกรีกโรมันนั้นก็จะเป็น ยุคแรกๆก็จะเป็นคันธละ คันธละแล้วก็มัทุรา อมราวดีแล้วก็ถึงมาคุปตะ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะลายแตกต่างกันบ้างนิดหน่อยแต่ก็มีอิทธิพลเชื่อมโยงกันมาตลอด แล้วก็ช่วงนี้ตั้งแต่คันธละ มัทุราอมราวดีแล้วก็สมัยคุปตะ ก็จะมีอิทธิพลของของพวกกรีกโรมันเข้ามาเพราะว่าตอนนั้นมีการ ลุกลานหรือว่าเผยแพร่อิทธิพลมาถึง อินเดียตอนเหนือ แล้วต่อมาก็ มีความเจริญรุ่งเรืองถึงขั้นขีดสุดในงานศิลปะ แล้วก็งานสถาปัตย งานศิลปะสมัยคุปตะส่วนใหญ่เป็นงานประติมากรรม แกะหิน แกะหน้าผา เป็นงานเกี่ยวกับทาง พุทธศาสนา แล้วก็สถาปัตยกรรม ซึ่งศิลปะในยุคนี้ ที่ค้นพบก็คือ ถ้ำอชันตา แล้วก็พุทธรูปหลวงพ่อศิลา ซึ่งเป็นงานแกะหิน หินภูเขา ดังนั้น ในงาน แกะปืนในการทำปืนยิงปลา แกะลวดลาย ที่เอาลายสมัยคุปตะ มาแกะ ก็จะแสดงลักษณะ ของ ลวดลายที่เกิดขึ้นในสมัยคุปตะ ซึ่งเป็นยุคที่ มีการผสมผสาน ระหว่าง ในสมัย คันธละ ซึ่งมีอิทธิพล ทางจีน อิทธิพลทางกรีกโรมันเข้ามาผสมอยู่ด้วย เป็นการแกะ ให้ดูเสมือน หรือให้ดูคล้ายหรือให้ ได้ฟีลลิ่งได้อารมณ์ ของลักษณะ การแกะหิน การแกะศิลา ซึ่งมี texture หรือร่องรอยของสิ่วร่องรอยของการขุดเจาะ ในรูปแบบของศิลปะคุปตะ ซึ่งมีเอกลักษณ์คือการ แกะลวดลาย เป็นลายพฤกษชาติ หรือเป็นช่อกนก ในรูปแบบ ลวดลายอินเดียในยุคคุปตะในยุคเริ่มต้น ก็พยายามจะทำให้ ได้อารมณ์และความรู้สึกของการแกะหิน และถ่ายทอดลงมาบนพันท้ายปืนซึ่งเป็นไม้ ไม้ประดู่ ลักษณะการแกะไม้กับแกะหินก็จะมีข้อแตกต่างกัน แล้วก็ฟีลลิ่งอารมณ์ความรู้สึกก็จะไม่เหมือนกัน แต่อันนี้ได้ถ่ายทอด สมัย ศิลปะคุปตะมาก็เลยยังคง ลักษณะอารมณ์ของงานแกะหิน ซึ่งเป็นงานประติมากรรมบาสเรลีฟ ที่เรียกว่า งานประติมากรรมนูนต่ำ บน พันท้ายปืน มีเจตนาทำให้ คงความรู้สึก เป็นงานแกะหินทราย เป็นงานแกะหิน แกะศิลา ในยุคสมัยคุปตะ ซึ่งมีลวดลาย มาประกอบ เป็นลายพันพฤกษาชาติ หรือลายช่อกนก ในยุคอินเดีย โบราณในยุคแรกๆของการกำเนิดความเชื่อความศรัทธา ทางศาสนา ผลงานจะออกมาเป็นแบบไหนอย่างไร หรือจะเป็นของใคร ใครจะได้เป็นเจ้าของ ก็ต้องติดตามตอนต่อไปเรื่อยๆ ที่สำคัญคือตอนนี้ต้องทำให้เสร็จก่อน แล้วค่อยมาว่ากันทีหลัง สวัสดี